อันนี้ก็คือสมบัติความยืดหยุ่น ก็คือวัสดุสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ เมื่อมีแรงมากระทำนะคะ เราออกแรงดึงมันเนี่ยนะคะ มันก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือมันก็สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือสมบัติความยืดหยุ่นนะคะตัวอย่างนะคะ เช่นยางยืดรัดแกงนะคะ ยางรัดผม อันนี้คือยางรัดผมที่นักเรียน ใช้รัดผมนะคะถุงยางนะคะเส้นเอ็นนะคะลูกบอลยางแล้วก็ฟองน้ำนะคะ อันนี้คือสมบัติความยืดหยุ่น นักเรียนปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อันนี้คือสมบัติความยืดหยุ่นจบไปแล้วนะคะ สมบัติความยืดหยุ่นนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ เมื่อมีแรงมากระทำนะคะ แล้วก็กลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้นะคะ ต่อไปค่ะ สมบัติความแข็งนะคะ สมบัติความแข็งก็คือวัสดุที่ทนทานต่อการขูดขีดนะคะ เราจะทดสอบความแข็งได้โดยการนำวัสดุมาขูดหรือขีดกันนะคะ วัสดุที่มีความแข็งจะทนต่อการขูดขีดนะคะทำให้ไม่เกิดรอยนะคะ เช่น เราลองเอาตะปูนะคะ ไปขูดขีดกับกระเบื้องนะคะ หรือว่ากระจกนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะไม่เกิดรอยนะคะ แสดงว่ากระเบื้องหรือกระจกเนี่ยนะคะ จะแข็งแรงกว่านะคะ หรือเช่นนะคะ เราใช้เหล็กนะคะ ที่มีความแข็งนะคะ ใช้เหล็กทำมีดนะคะ ที่มีความแข็งนะคะ เพราะว่าเหล็กเนี่ยมีความแข็งมากนะคะ ไม่ เกิดรอยนะคะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะนำตะปูไปขูดขีดกับพลาสติก นักเรียนคิดว่าพลาสติกเกิดรอยไหมคะ จะเกิดรอยไหมถ้าเอาตะปูไปขีดกับขวดพลาสติกเกิดรอยไหมคะ
เกิดค่ะ เกิดค่ะ
แสดงว่าพลาสติกมีความแข็งไหม
ไม่
ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรานำสิ่งของไปขูดขีดกับวัสดุใดก็ตามแล้วมันเกิดรอย แสดงว่านะคะ มันมีความแข็งน้อยนะคะ ความแข็งน้อยกว่าวัสดุที่เราเอาไปขูดนะคะเอาพลอยไปขูดบนกระจกนะคะ แล้วก็กระจกก็เกิดรอย แสดงว่าพลอยแข็งกว่ากระจกใช่ไหมคะพลอยแข็งกว่าทำให้กระจกมันเกิดรอยได้นะคะคราวนี้นะคะเขาบอกว่านักเรียนดูข้างบนค่ะ วัสดุที่มีความแข็งที่สุดนะคะ ก็คือเพชรนะคะ เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดนะคะ เพชรนะคะ เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานที่สุดนะคะ เพชรที่เป็นอัญมณีนะคะ เป็นเครื่องประดับตกแต่งนะคะ อันนี้คือมีความแข็งแรงทนทานที่สุดเลยนะคะ ไปดูทดสอบความแข็งนะคะเริ่มเห็นไหมคะอันนี้เป็นตัวการ์ตูนที่คุณครูหนูเอามาให้ดู
คุณครูคะ
ค่ะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้เป็นตัวการ์ตูนใช่ไหมคะ อันนี้ข้างล่างนี่เป็นไม้ใช่ไหมใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ข้างบนเป็นอะไร ข้างบนเป็นอะไรนะ
ตะปู ตะปูค่ะ
นักเรียนเอาตะปูไปขูดกับไม้นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เกิด
เกิดรอย
เกิดรอยที่ไหนคะเกิดรอยที่ตะปูหรือเกิดรอยที่ไม้
ไม้
ไม่
เกิดรอยที่ไม้นะคะเพราะอะไรทำไมถึงเกิดรอยที่ไม้คะ
มันโดนตะปูขูด
ประตูแข็งกว่า
เพราะตะปูมันแข็งกว่าใช่ไหมคะเมื่อตะปูมันแข็งกว่าเอาไปขูดขีดกับไม้นะคะไม้เกิดรอยแสดงว่าไม้มีความแข็งน้อยกว่าอะไรคะ
ตะปู
มาตะปู
ต้องนะคะเก่งมากเลยนะคะเห็นไหมคะเอาวัสดุมาไฟกันนะคะมาไฟกันนะคะมาขูดขีดกันนะคะทำให้เกิดรอยแล้วก็จะทดสอบได้ว่าอันไหนที่มีความแข็งมากกว่ากันนะคะอันนี้นักเรียนสามารถนำไปทดสอบได้ที่บ้านเลยนะคะ ตะปูแข็งกว่านะคะเพราะว่าตะปูไม่เกิดรอยนะคะเมื่อกี้ทดสอบมาแล้วเนาะ โอเคต่อไปค่ะ3ก็คือสมบัติความเหนียวนะคะสมบัติความแข็งไปแล้วนะคะสมบัติความยืดหยุ่นไปแล้วอันนี้คือสมบัติความเหนียวนะคะวัสดุที่สามารถนะคะที่มีความเหนียวนะคะก็คือวัสดุที่มีความสามารถในการรับแรงหรือน้ำหนักได้นะคะคือวัสดุที่สามารถรับน้ำหนักได้มากแสดงว่ามีความเหนียวมากนะคะเช่นเส้นนะคะเส้นเอ็นเนี่ยเหนียวกว่าเส้นด้ายนะคะเส้นเอ็นที่ เอาไว้นักเรียนเคยตีแบดไหมลูก
เคยค่ะ
เคยค่ะ
ไม้แบดนะครับมันจะเป็นเส้นเอ็นนะคะ
เคยค่ะ
ไม้แบดจะเป็นเส้นเอ็นนะคะเส้นเอ็นจะเหนียวกว่าเส้นด้ายนะคะรับน้ำหนักได้มากกว่าเส้นด้ายนะคะแล้วก็เชือกเส้นใหญ่นะคะก็จะเหนียวกว่าเชือกเส้นเล็กนะคะเชือกเส้นใหญ่ก็จะรับน้ำหนักได้มากกว่าเชือกเส้นเล็กใช่ไหมคะนี่คือสมบัติความเหนียวทดสอบโดยการที่ นำวัสดุที่มี น้ำหนักมากๆนะคะ มาลองทดสอบดูนะคะเชือกเส้นใหญ่กับเชือกเส้นเล็กว่าอันไหนมันจะขาดก่อนกันนะคะอันนี้คือ ความสามารถของความเหนียวนะคะอันนี้สมบัติความเหนียว นะคะต่อไปนะคะคือสมบัติการนำความร้อนนะคะการนำความร้อนก็คือ อะไรคือการถ่ายโอนความร้อนนะคะจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำหรือง่ายๆก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งครูหนูยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเคยต้มน้ำเดือดๆไหมคะต้มน้ำในหม้อเดือด
เคยค่ะ
ค่ะ เคยค่ะ
ๆน้ำในหม้อที่เดือด
เคยค่ะ
ค่ะ
น้ำในหม้อที่เดือดร้อนไหมลูก
ร้อนค่ะ
ร้อน
ร้อนค่ะ
คราวนี้นะคะ
ร้อน
ใช้ต้มนะคะหม้อที่ใช้ต้มใช่ไหมคะก็จะมีความร้อนใช่ไหมคะ การนำความร้อนก็คือวัสดุที่มันสามารถนำความร้อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้นักเรียนคิดภาพน้ำที่อยู่ในหม้อใช่ไหมแต่ถ้าเราเอามือไปจับข้างหม้อเราจะร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนร้อนครับ
ร้อนล่ะเราไม่ได้เอามือไปจุ่มในน้ำสักหน่อยเราถึงร้อน
ร้อนค่ะ
รู้ไหมคะ เพราะอะไรนักเรียนคิดว่าเพราะอะไรทำไมน้ำที่อยู่ในหม้อนะคะ ที่มันร้อนๆแต่เราแค่เอามือไปจับข้างหม้อทำไมเราถึงรู้สึกร้อนไปด้วย เพราะอะไรลูก
เพราะหม้อมีความนำความร้อนได้ดี
น้ำมันร้อน
นะคะ เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนพูดถูกนะคะ หม้อมีการนำความร้อนนะคะคราวนี้สมบัติการนำความร้อนก็คือ วัสดุที่สามารถนำความร้อนนะคะ จากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งได้ แสดงว่าหม้อมีการนำความร้อนไหมคะ
มี
นะคะหม้อนะคะ สามารถนำความร้อนได้นะคะนักเรียนดูภาพข้างบนเห็นไหมลูก พวกหม้อพวกกระทะนะคะ จะสามารถนำความร้อนได้นะคะคราวนี้การนำความร้อนนะคะ มี2ตัวที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ ตัวที่1ก็คือตัวนำความร้อนนะคะ มันจะสามารถนำความร้อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ ก็คือทำให้แบบเราร้อนไปด้วยนะคะ เช่นพวกหม้อนะคะ กระทะนะคะ เวลาที่เขาอาหารนะคะ อันนี้ก็คือตัวนำความร้อนนะคะ จะมีวัสดุประเภทเงิน ทองแดงนะคะ เหล็กนะคะ ก็คือวัสดุที่เขาเอามาทำเป็นพวกภาชนะหุงต้มต่างๆนะคะ และต่อไปก็คือฉนวนความร้อนนะคะ ฉนวนความร้อนคืออะไร ฉนวนความร้อนก็คือตัวที่มันไม่นำความร้อนเลยนะคะ มันไม่นำเลยนะคะ เช่นพวกผ้าไม้ยางนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาทำเป็นพวกด้ามจับ เห็นไหมลูก สีดำๆนะคะ นักเรียนดูภาพข้างบนสีดำๆ หูหม้อด้ามจับ แล้วก็พวก ตัวที่เปิดหม้อนะคะ มันจะไม่นำความร้อนนะคะ เขาก็เลยเอามาป้องกันไม่ให้ มันร้อนมือใช่ไหมคะ เวลาเราจับหม้อที่ร้อนๆนักเรียนจับตรงไหนลูก จับตรงตัวหม้อหรือจับตรงด้ามคะ
จับตรงด้าม
ตรงด้าม
จับตรงด้ามใช่ไหมคะ แสดงว่าด้ามเนี่ยนะคะ มันเป็นฉนวนความร้อนก็คือมันไม่นำความร้อนนะคะ เขาก็จะเอามาทำเป็นพวกด้ามจับพวกหูหม้อต่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้เราร้อนมือใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่นำความร้อนนะคะ ตัวนำความร้อนนะคะ คือตัวที่เราไปจับมันแล้วมันร้อนนะคะ มันก็คือแบบว่านำความร้อนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ส่วนฉนวนความร้อนก็คือมันไม่นำความร้อนนะคะ ส่วนใหญ่จะทำมาเป็นพวกหูหม้อนะคะ ด้ามจับต่างๆนะคะทำให้เราไม่ร้อนมือนะคะเหมือนเด็กชายคนนี้ใช่ไหมคะ เด็กชายคนนี้นะคะ เอามือไปจับถ้วยนำความร้อนนะคะ ก็แสดงว่าถ้วยนี้มันเป็นยังไงลูก มันเป็นตัวนำหรือเป็นฉนวนความร้อน
ตัวนำ
ตัวนำความร้อนครับ
นะคะแสดงว่าถ้วยนี้เป็นตัวนำความร้อนนะคะทำให้เด็กชายคนนี้เป็นไงคะ
ความร้อนค่ะ
รู้สึกเป็นไงคะ ร้อนมือใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้วยนี้เป็นตัวนำความร้อนนะคะอันนี้คือวัสดุการนำความร้อน ต่อไปค่ะ วัสดุการนำไฟฟ้านะคะ อันนี้คล้ายๆกันกับการนำความร้อนเลยนะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่สามารถในการถ่ายโอนไฟฟ้านะคะ หรือว่ายอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวมันได้นะคะ ก็คือมันสามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวมันได้ไปอีกที่หนึ่งได้นะคะ ตัวนำไฟฟ้านะคะ ที่เราพบเห็นกันนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีทองแดงนะคะทองแดงที่อยู่ในสายไฟนักเรียนรู้จักสายไฟไหมลูกเคยเห็นสายไฟไหมคะ
รู้จักครับ
สายไฟนักเรียนสายไฟนะคะ
ค่ะ
ข้างในของสายไฟนะคะ มันจะมีทองแดงอยู่นะคะ ซึ่งทองแดงจะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เช่นเงินนะคะ ทองแดงแล้วก็ประเภททองคำต่างๆนะคะ แต่ที่นิยมเอามาทำเป็นตัวนำไฟฟ้าที่สุดเป็นทองแดงนะคะ เพราะว่ามันมีราคาถูกมากกว่าเงินมากกว่าทองคำนะคะ ส่วนใหญ่จะพบเห็นตามสายไฟนะคะ อันนี้คือตัวนำไฟฟ้านะคะ จะสามารถทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวมันได้นะคะต่อมาเมื่อมีตัวนำแล้วก็มีฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือไม่อะไรคะ ไม่อะไร
มันไม่ สามารถไม่สามารถผ่าน
เมื่อกี้ฉนวนความร้อนคือไม่นำความร้อน ฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่อะไรคะ
ไม่ ได้
ไฟฟ้าไม่สามารถผ่าน
ไฟฟ้าไม่สามารถผ่านได้ครับ
ไฟฟ้าไม่สามารถผ่านได้หรือว่าไม่นำไฟฟ้านะคะ เช่น ยางนะคะ พลาสติกนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะ สายไฟรูปข้างล่างนะคะ สีดำๆนะคะ ตัวนำไฟฟ้าจะเป็นทองแดงใช่ไหมคะ ที่ไฟฟ้าสามารถผ่านได้ ฉนวนไฟฟ้าจะเป็นพลาสติกนะคะ ก็คือสายหุ้มของมันนั่นแหละนะคะ นักเรียนจะสังเกตดูที่บ้านของเรานะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ ในการหุ้มสายไฟ เพราะว่าป้องกันไฟฟ้าดูดนะคะ หรือว่าไฟฟ้ารั่วได้นะคะเขาก็เลยทำมาเป็นพวกพลาสติกห่อหุ้มเอาไว้นะคะ ไม่งั้นเราก็จะโดนไฟช็อตไฟดูดแน่นอนเลยใช่ไหมคะนักเรียนดูเตารีดนะคะเตารีดเห็นไหมลูกเห็นรูปเตารีดไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เตารีดใช่ไหมคะเตารีดนะคะ พวกแผ่นเตารีดเนี่ย แผ่นตัวที่รีดนะคะ ก็จะเป็น ตัวนำไฟฟ้านะคะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือพลาสติกที่มันห่อหุ้มเตารีดนั่นแหละเขาเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านะคะ เพราะว่ามันจะไม่นำไฟฟ้า เราก็จะไม่โดนไฟฟ้าช็อตใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสมบัติการนำไฟฟ้านั่นเองนะคะ ไปดูนะคะ โลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่เงินนะคะนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดเลย อันดับสองได้แก่ทองแดงนะคะ และอันดับที่สามได้แก่ทองนะคะ แต่ที่นิยมเอามาใช้ที่สุดคืออะไรลูก
ทองแดง
แด
แดง
ทองแดงเพราะอะไรเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วเพราะอะไรคะ
ราคาถูกครับ
ราคาถูกมากกว่าเงินนะคะ หรือว่าทองนะคะ แล้วก็หาง่ายกว่านะคะ ทองแดงนะคะ ส่วนใหญ่ปัจจุบันเขาก็มีแค่ทองแดงนะคะที่อยู่ในสายไฟเนาะ ดูนะคะ ต่อไปฉนวนไฟฟ้าไปดูฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ หรือว่าไหลผ่านได้ไม่ได้เลยนะคะ เช่นพวกไม้นะคะ ยางนะคะ พลาสติกนะคะ แล้วก็ผ้านะคะ นักเรียนก็จะเคยเห็นเวลาที่ผู้ใหญ่ใช่ไหมเขากลัวไฟดูดใช่ไหมเขาก็จะเอาผ้าไปจับสายไฟเคยเห็นไหมคะ เวลาที่แบบว่าเรากลัวไฟดูดหรือว่ากลัวอะไรแล้วเขาก็จะเอาผ้าไปหุ้มสายไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือไฟฟ้าไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ หรือว่าไหลผ่านได้ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้นักเรียนบอกคุณครูสิ ภาพนี้อะไรคือตัวนำไฟฟ้าลูก
ทองแดงครับ
ทองแดง
ทองแดงใช่ไหมคะ สายไฟทองแดงคือตัวนำไฟฟ้า และอะไรคือฉนวนไฟฟ้าคะ
พลาสติกค่ะ
พลาสติก
พลาสติกที่มันหลายๆสีใช่ไหมคะ เป็นฉนวนไฟฟ้าใช่ไหมคะเก่งมากนะคะ อันนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ดินสอนะคะ ดินสอก็สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะไส้ดินสอนะคะไส้ดินสอทำจากแกรไฟต์นะคะ เป็นธาตุคาร์บอนในรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นอโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะไส้ดินสอสามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนไม้นะคะ ไม้ที่อยู่กับดินสอเนี่ยเป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่นำไฟฟ้านั่นเอง คราวนี้นะคะเขาบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีความแข็งต่างกันนะคะ วัสดุใดที่พบที่ทนต่อแรงขูดขีดนะคะ เราจะเรียกวัสดุนั้นว่าเป็นวัสดุที่มีความแข็งนะคะ โดยที่วัสดุที่มีความแข็งมากกว่าจะขูดขีดนะคะ กับวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าให้เป็นรอยได้นะคะ เช่น เมื่อนำตะปูนะคะ ขูดบนแผ่นพลาสติกนะคะ พบว่ามีรอยขูดบนแผ่นพลาสติก แสดงว่าตะปูมีความแข็งมากกว่าแผ่นอะไรคะ
พลาสติกค่ะ
พลาสติก
แผ่นพลาสติกค่ะหรือว่าเมื่อนำตะปูนะคะ ไปขูดบนไม้บรรทัดเหล็ก จะพบว่าไม่มีรอยขูดบนไม้บรรทัดเหล็ก แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าอะไร
มันเป็นเหล็กแข็งแรง
ไม่ขีด ไม่โดนขีด
เพราะว่าอะไรไม้บรรทัดเหล็กนะคะ น่าจะแข็งกว่าตะปูนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือความแข็ง นะคะ ต่อไปความยืดหยุ่นค่ะ การใช้ประโยชน์ความยืดหยุ่นนะคะ ความยืดหยุ่นก็คือสมบัตินะคะ ที่มีความยืดหยุ่นนะคะ สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้นะคะ เขาก็จะเอามาทำเป็นอันนี้เรียกว่าอะไรใครเคยเล่น
เทมโพลีน
ผมเคยเล่น
แทมโพลีนใช่ไหมคะแทมโพลีนมีความยืดหยุ่นไหมคะ
ยืดหยุ่นค่ะ
ยืดหยุ่นใช่ไหมคะ เวลาเราเด้งไปแล้วมันก็เป็นยังไงกลับ สู่สภาพเดิมได้ใช่ไหมคะเวลาเราเด้งไปมันก็กลับคืน เด้งไปก็กลับคืนใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ แทมโพลีนนะคะ อันนี้คือสมบัติความยืดหยุ่น มันสามารถยืดหยุ่นได้นะคะ ถ้ามันยืดหยุ่นไม่ได้นะคะ เราเด้งไปแล้วมันทะลุลงไปเลย เป็นไงคะ อันตรายไหมลูก
อันตรายค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเทมโพลีนนะคะ มีสมบัติความยืดหยุ่นนะคะ มันสามารถกลับมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ ต่อให้เราจะกระเด้งกี่ครั้ง เหยียบกี่ครั้งมันก็กลับมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ อันนี้คือการใช้ประโยชน์คือความยืดหยุ่นนะคะ เขาเลยบอกว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกันนะคะ วัสดุใดที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำและสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้เนี่ย เราจะเรียกว่าวัสดุนั้นเนี่ยมีสภาพยืดหยุ่น ก็คือเหมือนแทมโพลีนเมื่อกี้เลยนะคะ ต่อให้เราเหยียบกี่ครั้งนะคะ กระเด้งกี่ครั้งมันก็กลับมาสู่สภาพเดิม แสดงว่ามันมีสภาพยืดอะไรคะ
ยืดหยุ่น
มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ แต่ถ้าวัสดุใดเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ย แล้วมันไม่สามารถกลับมาสู่รูปร่างเดิมได้เนี่ย แสดงว่าวัสดุนั้นเนี่ยมันไม่มีสภาพยืดหยุ่น เช่นถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกนักเรียน เราลองดึงถุงพลาสติก ยืดยืดไป แล้วเราปล่อยมือมันจะเป็นยังไงลูก ถุงพลาสติก พลาสติก อันนี้ถุงพลาสติกเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ
ค่ะ
ถุงพลาสติกเอาคุณหนูลองดึงถุงพลาสติก แล้วปล่อยมือ เป็นยังไงมันกลับคืนสู่สภาพเดิมไหมคะ
ไม่
ไม่
แสดงว่าถุงพลาสติกนี้มีสภาพยืดหยุ่นไหมลูก
ไม่
มี
ไม่มีนะคะ ไม่มีสภาพยืดหยุ่น มันยืดได้ แต่ว่ามันไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ แสดงว่ามันไม่มีสภาพความยืดหยุ่นนะคะคราวนี้นะคะ วัสดุที่มีสภาพความยืดหยุ่นเนี่ยนะคะ จะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้ ก็คือมันสามารถ บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่สามารถแบบยืดได้ตลอดเวลาอย่างเช่นยางรัดผมนักเรียนนะคะ ยางรัดผมนะคะ ที่คุณครูยืดเนี่ยมันยังยืดได้อยู่นะคะ แต่มันมีวันหมดสภาพ ก็คือมันสามารถ ปล่อยไว้นานๆหลายๆปีนะคะ มันอาจจะไม่ยืดก็ได้ มันอาจจะขาดเลยก็ได้นะคะ นั่นคือการหมดสภาพความยืดหยุ่นนะคะ หากออกแรงมากเกินไปนะคะ หรือออกแรงบ่อยๆ หรือว่าทิ้งไว้เป็นเวลานานนะคะ ก็อาจจะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะคะ เขาเอามาทำเป็นอะไรบ้าง ประโยชน์ของความยืดหยุ่น อันนี้คือสายรัดของนะคะ สายรัดของเอาไว้รัดของต่างๆนะคะ นักเรียนจะเคยเห็นเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเอาตะกร้าใส่ไว้บนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาหนังยางอันนี้รัดของนะคะ ยืดได้นะคะ อันนี้คือ ประโยชน์ของสภาพยืดหยุ่น อันนี้คือประโยชน์ของการนำความร้อนนะคะ เหมือนกันกับที่เมื่อวานเราเรียนเลยใช่ไหมคะประโยชน์ของการนำความร้อนก็คือสามารถนำมาอะไรคะนำวัสดุประเภทนั้นเนี่ยมาประกอบเป็นภาชนะในการหุงต้มทำอาหารได้นะคะ ให้ความร้อนแก่อาหารทำให้อาหารสุกได้ใช่ไหมคะ เมื่อวานเราก็เรียนไปแล้วเนาะ อันนี้ประโยชน์ของการนำความร้อนนะคะ คราวนี้เขาก็เลยนำประโยชน์เนี้ยนะคะ มาทำประดิษฐ์เป็น ภาชนะหุงต้มนะคะ ซึ่งนักเรียนดูกระทะใบนี้ นะคะ ใบนี้ใครตอบคุณหนูได้ว่าตรงไหนเป็นตัวนำความร้อน
อลูมิเนียม
ตัวอลูมิเนียมครับ
กระทะค่ะ
ตรงไหนคะ
ตัวอลูมิเนียมครับ
กระทะ
กระทะใช่ไหมคะตรงตัวกระทะใช่ไหมคะตรงเหล็กสีเงินเงินนี้ใช่ไหมคะเป็นตัวนำความ
เรา
ร้อน
ร้อน
แล้วตรงไหนเป็นฉนวนความร้อนคะ
ตัวสีดำดำครับ
ตรงด้ามดำค่ะ
สีดำ
สีดำๆนะคะหรือว่าเราเรียกว่าด้ามจับนะคะด้ามจับเป็นฉนวนความร้อนก็คือป้องกันความร้อนนะคะเราจับแล้วมันจะไม่รู้สึกร้อนนะคะอันนี้คือฉนวนความร้อนนะคะ เขาก็เลยนำมาเป็นประโยชน์ของการนำความร้อนนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการนำไฟฟ้านะคะก็คือสามารถทำเป็น ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนเป็นตัวนำไฟฟ้าตัวไหนเป็นฉนวนความไฟฟ้าเราก็จะสามารถมาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะอย่างอันนี้ก็คือสายชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมคะสายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยนะคะตัวหุ้มของมันตัวสีขาวๆนะคะสายสีขาวๆนี้เรียกว่าอะไรลูก
หาชาร์จแบต
สายชาร์จแบตลูกตัวสีขาวๆสายสีขาวๆนี้เราจะเรียกว่าฉนวนอะไรคะ
ฉนวนไฟฟ้าครับ
ถนนไฟฟ้าค่ะ
ฉนวน ว่ามันไม่นำไฟฟ้านะคะเราสามารถจับได้ใช่ไหมคะเมื่อมันชาร์จอยู่เนี่ยเราสามารถจับได้นะคะแต่นะคะ นักเรียนถอดมาใช่ไหมคะถอดมามันจะเป็น เดี๋ยวคุณหนูไปเอาตัวอย่างมาให้ดูแป๊บหนึ่ง ไปหาตัวอย่าง นักเรียนตัวอย่างสายชาร์จเห็นไหมลูก อันนี้คือสายชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมคะ นี้ตรงสีขาวๆนี้นะคะตรงสีขาวๆนี้เห็นไหมคะสีขาวๆลงมาเลยนะคะอันนี้คือฉนวนไฟฟ้านะคะก็คือมันไม่นำไฟฟ้านะคะ
แม่จ้า
นะคะส่วนนี้ค่ะนักเรียนเห็นไหมนี่ นี่คือเขาเรียกว่าเต้าเสียบใช่ไหมคะเขาเรียกว่าตัวเสียบนะคะตัวเสียบนะคะ ปลั๊กตัวเสียบทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากอะไรคะ
เหล็ก
ทำมาจากโลหะครับ
ไฟฟ้า โลหะนำไฟฟ้าไหมลูก
นำครับ
ค่ะ นำค่ะ
นำไฟฟ้านะคะเมื่อเราเอาตัวโลหะเนี่ยนะคะไปเสียบกับไฟใช่ไหมคะเสียบกับปลั๊กไฟนะคะเต้าเสียบเนี่ยมันก็จะนำไฟฟ้าเข้ามา นำไฟฟ้า เข้ามา สู่นี่ตัวนี้ได้นะคะตัวนี้ก็นำไฟฟ้านะคะแล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ของเรานะคะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะอันนี้นะคะคือวัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้แล้วก็มีฉนวนไฟฟ้านะคะเพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้ารั่วนะคะแต่ถ้านักเรียนถ้าสมมุติว่านะคะ สายชาร์จแบตขาดเนี่ยเราควรใช้ไหมลูกถ้ามันขาด
ไม่
ไม่
เห็น
ไม่
ควร
ข้างใน
ค่ะ
ไม่ควรใช่ไหมคะเพราะอะไรลูกมันจะเป็น
ไม่
เดี๋ยว
เพราะไฟอาจรั่วได้ครับ
ร้อนไฟ
เพราะไฟอาจรั่วไฟอาจดูดหรือช็อตได้นะคะ
ดูด
อาจจะเอาอะไรมาพันก็ได้แต่มันก็ไม่ป้องกัน100%นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันขาดหรือมันผุก็ซื้อใหม่ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือวัสดุที่นำไฟฟ้านะคะ ตัวอย่างวัสดุที่นำไฟฟ้า อันนี้ก็สอนไปแล้วนะคะ เงินทองแดงเหล็กทองคำอลูมิเนียมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุประเภทโลหะนะคะ จะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ ดีที่สุดก็คือ
วัสดุที่นั่นแหละ
นิยมใช้นะคะนิยมใช้เป็น แทนเนาะ ส่วนฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ พลาสติกยางไม้ผ้ากระดาษแก้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ นะคะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องวัสดุ นะคะพวกวัสดุต่างๆสมบัติของวัสดุต่างๆเรียนปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับเรื่องวัสดุนะคะ แล้วก็เรื่องสมบัติของวัสดุต่างๆนะคะทำให้รู้ว่าวัสดุมีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ เช่นมีความแข็งนะคะ บางอย่างมีความแข็งนะคะ วัสดุบางอย่างมีความยืดหยุ่น วัสดุบางอย่างมีความเหนียว วัสดุบางอย่างมีการนำไฟฟ้านะคะ และวัสดุบางอย่างมีการนำความร้อนนะคะ เราก็จะสามารถแยกออกว่าวัสดุประเภทใดที่มีสมบัติ แบบนั้นนะคะ เพื่อใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องวัสดุนะคะ อันนี้คืออาทิตย์นี้จบแล้วเรื่องวัสดุนะคะ ไม่มีงานไม่มีการบ้านนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ หรือว่าไป search ดูใน YouTube นะคะ ใน Google นะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัสดุนะคะ ถ้านักเรียนอยากไปศึกษาเพิ่มเติม หรือใครอยากจะไปทดลองทดลองการขูดขีดที่บ้านก็ได้นะคะ เอาตะปูลองไปขูดขีดนะคะ แต่ว่าต้องทำบ้านเรานะลูกอย่าไปทำบ้านคนอื่นนะลูกนะ <laughs> ไม่ดีนะคะเอาตะปูลองไปขูดขีดเพื่อทดสอบความแข็งก็ได้นะคะ อันนี้คือให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มเรียนเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงต่างๆนะคะ อันนี้คือวัสดุเนี่ยจบแล้วนะคะ จบแล้วอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆนะคะ ตั้งใจตอบคำถามนะคะ เก่งมากเลยวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
ขอบคุณครูค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ คุณครู
ไม่เกิน 100 นะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ใน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
กลุ่ม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
เป็นเหรียญน่ะ
บ๊ายบาย
50ได้อยู่ว่าในนั้นป้าแต่ว่า 100ก็เลยมาหาตอนเช้าเพราะเมื่อคืนเราไม่มีเวลา
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หา ถ้าเป็นงบก่อนเราจะต้องค้นให้หมดใช่ไหมล่ะเราก็นับไม่
อย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมนะลูกนะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะแพน
บ๊ายบายค่ะคุณหนู คุณหนู
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เนี่ยเอิญ อยู่บ้านโซนไหมเรา <laughs> เดี๋ยวคุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ